ถึงแล้ว
วันนี้มามีกับปะปีจะพาน้องไปดูทัวร์ ไปดู หนังกลางแปลงค่ะ ที่แปลงจะดูค่ะ เราวิ่งจักรยานกับสเก็ตไปค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ชดาถึงแล้ว ตอนนี้เราถึงที่ดู movie กันแล้ว เมื่อกี้บรรยากาศโคตรสวยไหม โอเค Thank you. เสร็จแล้วเราจะไปไหนกันต่อ ไปดูสิ โห เขาให้หูฟังมาสี่อันด้วย มา ถึงแล้ว รู้เปล่าใครมาก่อนได้ก่อนนะ ดูที่นอน We still early, see? Yeah. <laughs> นิตา
เปียว
ฮะเดี๋ยวสิ นิตาใจเย็นๆ เพราะว่าต้องไปเอาหมามีมาก่อน ไป clean up the bed this way. Maybe someone already here and they move. <laughs> In 1 hour we start. ตอนนี้เดี๋ยวไปหาของกินกันก่อนชิดา อุ้ยสวย
Let's go this way.
No, that's a toilet bar, VIP bar and toilet. ดูหนังกลางแปลงนะครับ วันนี้นิตารู้จักหนังกลางแปลงไหม
ไม่
Do you know หนังกลางแปลง
No.
You don't know the หนังกลางแปลง Oh my God. Happy ใช่ Happy ไหมคะ
Daddy,
Gummy, you want gummy?
Yeah.
Too much sugar.
Oh man.
Too much sugar, you know?
Can I have just two?
เรามีอะไรเนี่ย Hawaiian pizza and popcorn, one popcorn, yeah.
Are you on a bed?
Yeah.
A bed number?
Oh my God.
You can go and come back, don't worry.
Okay. Hello คนสวยทำอะไรอยู่คะ
กินป๊อปคอร์นรอพิซซ่า
กินป๊อปคอร์นรอพิซซ่าไหน
ไม่กินรอพิซซ่า
กินจริง ๆ เลยใช่ไหมตึกโป๊ะ
เขาจะมาเสิร์ฟให้เหรอ
ใช่ เดี๋ยวเขามาเสิร์ฟให้ตรงนี้ค่ะ นี่เมื่อกี้อ่ะอันนี้คือเรา book สองคนใช่ไหม แล้วยังไงต่อมามี
ได้มา 4อัน
คือเรา book
ฟังมา4อัน
ตั๋ว VIP ตั๋วอะไรหมดละเหลือแค่ตั๋วที่นอน2คน แต่ยังไงเขาก็ให้หูฟังมาตั้ง4อันนะ
แต่ที่นอนไม่พอนะ
<coughs> ได้อยู่นะอัดกัน
นอนกันยังไงเนี่ย
ช่วยไม่ได้จริงๆ ticket หมดเลย Hello Hi
น้องงงว่าอันนี้ทำไมมันมี
Anything you wanna say?
No.
นาราชอบไหม ได้ดูทีวีด้วยนะ หรอ เอาดูซีพิซซ่าจะอร่อยหรือเปล่า ให้ตาคิดว่าอร่อยไหม
ได้
มันร้อนมันร้อนเดี๋ยวมาเมียวออกให้
ได้ยัง อุ้ยร้อนจังร้อนจัง
ใช่ยังร้อนอยู่เลยอ้าวอุ้ยเจ๊มันหล่น
บรรยากาศโคตรได้เลยวันนี้ เมียหนึ่งลูกสอง เมียสองลูกหนึ่งได้ไหม ไม่ได้ <laughs> บรรยากาศโคตรดีเลย ท้องฟ้าอากาศลมเย็น
เย็นเกิน
มาดูหนังกลางแปลง เบียร์สักแก้วนี่มันจะดีนะ
มันทรายแข็งอ่ะ
ใช่ บ๊ายบาย น้อง happy ไหม เดี๋ยวไปกินพิซซ่ากันต่อนะคะ
บ๊ายบาย พระอาทิตย์ตกใกล้จะเริ่มแล้ว
พระอาทิตย์ตกสวยจัง แต่มีคนสวยกว่า คนไหน คนที่ไม่มองกล้องอ่ะ สวย อุ้ย
นาร่ามองกล้องเร็ว
บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็นอนรอใกล้ถึงเวลาแล้ว
ใกล้ถึงเรียนถึงแต่นับให้
อีกกี่นาที
อีก 10 9 8 7 6 5 4 3 2
Let's go!
พอใกล้ถึงเวลาโฟก็มาแล้วค่ะ น้องกับมามีคือปปีดูหนังสบายใจเลย บรรยากาศดีมากเลย กินป๊อปคอร์นไปด้วย อร่อยจริงๆเลย อยู่ดีๆก็มี พุกด้วยค่ะ เสียงดังมากเลย
ไปเร็วมากเลย
วันนี้ผ่านไปเร็วมากๆเลยค่ะ แป๊บเดียวเธอก็จบแล้ว เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วนี่
เสร็จแล้ว
สนุก
กลับบ้านกันสนุกไหมคะ
สนุกไหมคะถามน้อง
อยากได้อีก
สนุกอยากได้อีก
วันนั้นที่เจแจงจะพานิตาไปดูอ่ะก็คือดูเรื่องนี้แหละ
อ๋อ
แล้วก็ไม่ยอมไป
น้องสนุกไหมคะ
น้องสนุกไหมคะ
ไม่ ง่วงค่ะ
น้องง่วงมากเลยซบมาซบไม่รู้กี่รอบละ
โอเค แต่ก็สนุกอยู่นะบรรยากาศดีมากเลย แต่ว่าลูกสาวง่วงค่ะ กลับแล้ว ทำไมหงอยเลย
ไม่ไหวแล้ว
หงอยเลยแต่ละคน น้องอยากมาดูหนังอีกไหมคะ แงว อยากมาดูไหมคะ ไม่ไหวแล้วคนนี้ล่ะ
ง่วงแล้วเหมือนกัน ตาเปลือแล้วเนี่ย
ว้ายมันดึกไปเนาะเด็กๆไม่โอเคเลย
คนนี้ซุปแบบจะนอนจะนอนหลายรอบแล้วอะ
ใช่ โอเคกลับบ้านก็นอนเลยแล้วกัน
นอนหลับ
โอเคบ๊ายบาย
ช่วยกดไลค์กดแชร์ใจ Subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะบาย